เหล้าสามารถฆ่าคนได้ เพื่อนๆครับ เหล้าเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาเนิ่นนานแล้ว เราเนี่ยพบเห็นได้ตามงานทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานแต่งหรือว่างานกิจกรรมต่างๆที่คนเราเนี่ยสร้างกันขึ้นมา หรือแม้กระทั่งชีวิตประจำวันอาจจะเป็นวันสุดสัปดาห์หรือวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เราก็มักจะ เอ่อ ไปสถานที่ที่มีเหล้ากัน หรือแม้กระทั่งในวันที่ชีวิตอัปรีย์อย่างเช่นเซ็งเรื่องเพื่อน ตกงาน ไม่มีงานทำ โดนเจ้านายด่า หรือแม้กระทั่งอกหัก ก็ยังใช้เหล้าเป็นเครื่องมือในการสลายความทุกข์ นั่นหมายความว่าเหล้าเนี่ยอยู่กับชีวิตเราเนี่ยเป็นเหมือนกับชีวิตประจำวันของเราเกือบทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดให้ฟังก็คือเหล้าเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายพอสมควร สำหรับใครที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเหล้าเนี่ยมันผิดศีล แล้วก็เหล้าเนี่ยถ้าดื่มไปมากๆเนี่ยมันก็เป็นผลเสียต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆหรือการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันก็ทำได้ด้วยความยากลำบากอย่างเช่นการขับรถก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากเหล้าถ้าดื่มมากๆอาจจะถึงขั้นตายได้เลยทีเดียว แต่หลายๆคน ก็ยังเลือกใช้เหล้าเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่ เคยคิดกันไหมครับว่าทำไมเราถึงเลือกใช้เหล้าเป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวันทั้งๆที่เราก็รู้ว่าเหล้ามันอันตราย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเองก็สงสัยมาเนิ่นนานแล้วเหมือนกันผมได้รับคำตอบก็ต่อเมื่อตอนนั้นผมได้ มีงานเลี้ยงรุ่นแล้วก็ได้พบเจอกับเพื่อนเก่าๆมากมาย ปรากฏว่าเหล้าเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยสังสรรค์กับเพื่อนได้สนุกมากขึ้นเหล้าสามารถช่วยทำให้เราระบายความทุกข์กับเพื่อนได้มากขึ้นเหล้าสามารถทำให้เรากล้าทำในสิ่งที่ไม่กล้าทำมากขึ้น แต่ผมก็คิดขึ้นมาได้ว่านั่นเหรอคือแก่นแท้ในชีวิตของเรา เราต้องรอให้เหล้าทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นเราต้องรอให้เหล้าทำให้ชีวิตของเรานั้นคลายทุกข์เราต้องรอให้เหล้าทำให้เรานั้นกล้าแสดงออกมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ ผมมองว่านั่นเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ทำให้เราเป็นอย่างที่เราต้องการที่จะเป็นมากขึ้นเท่านั้นเองผมมองว่า นั่นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคนเราครับตัวตนที่แท้จริงของเราคือเราควรจะสร้างความสุขเองด้วยตัวเองไม่ใช่การที่เราเอาเหล้ามาเป็นเครื่องมือ ถ้าเกิดว่าชีวิตคุณไม่มีเหล้า คุณซวยแน่นอนเพราะว่าคุณไม่สามารถสร้าง ความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง ผมอยากจะชวนชวนให้ทุกๆคนสร้างความสุขได้ด้วยตัวของเราเองฝึกสร้างความสุขด้วยตัวของเราเองฝึกคลายความทุกข์ด้วยตัวของเราเองพยายามอย่าใช้เหล้าเป็นเครื่องมือเลยครับ และสิ่งที่มันเป็นผลเสียมากที่สุดก็คือเหล้าทำให้เราขาดสติ ซึ่งสติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ผมจึงมองว่าถ้าเราฝึกสติดีๆมันจะนำมาซึ่งปัญญาหากเรามีปัญญาที่ดีพอเราสามารถสร้างความสุขและคลายความทุกข์ได้ด้วยตัวของเราเองโดยที่เป็นความสุขที่แท้จริงโดยที่ไม่มีเครื่องมือครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรกินเหล้าเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคน แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาบอกทุกๆคนก็คือ หากเรายังใช้เหล้าเป็นเครื่องมือ นั่นเป็นความสุขเพียงแค่ชั่วคราว แต่หากเรามีสติและมีปัญญา นั่นคือความสุขที่แท้จริงอย่างถาวรที่เกิดจากตัวเราเองครับ